สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็น day สามแล้วนะครับผม เมื่อเช้านี้พี่กินเบสไปสี่แคปแล้วก็พัดหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันเช่นเคยนะครับผม มีอะไรเสริมไหมครับ
วันนี้พีจะเป็นคนสอนท่าเต้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าท่าของเขาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็โปรตีนนะคะ ทำไมพีต้องกินด้วยใช่ไหม โปรตีนนะคะ เข้าไปช่วยในการทำงานของเรานะคะ ให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เฟรชสดชื่นนะคะ ทำให้เราอ่ะไม่เหนื่อยนะคะ ออกกำลังกายได้นานใช่ไหม มันก็ทำให้เวลาเราออกกำลังกายอ่ะ มันทำให้กล้ามเนื้อมาไวนะคะ พอกล้ามเนื้อมาไวระบบเผาผลาญแล้วก็จะทำงานดีนะคะ เป้าหมายสูงสุดของหลายๆคนคือการกินอะไรแล้วไม่อ้วนใช่ไหมคะ แนนเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ต้องการให้ตัวเองอ่ะ เออ เป็นคนที่กินอะไรก็แบบไม่เครียดไม่มีปัญหาในเรื่องการกินเนาะ สวัสดีพี่เล็กค่ะ สวัสดีค่ะ แนนก็เลยหันมาออกกำลังกายนะคะ สร้างกล้ามเนื้อนะ กะเพราะเพราะเข้าใจว่าการลดน้ำหนักที่ดีนะคะ เอ้ย ลดความอ้วนที่ดีนะคะ คือการลดไขมันออกนะคะ ไม่ใช่ลด <laughs> ไม่ใช่การลดน้ำหนักนะคะ เราจะต้องมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทำให้เรากินอะไรไม่อ้วนนะคะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ แข็งแรง ก็ต่อให้เรากลับมาอ้วนนะคะ ออกกำลังกายแป๊บเดียวก็กลับมาผอมได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราเยอะค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายประมาณ สามสี่ ปีก็เบิร์นลงง่ายนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อในร่างกายเรามันเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ มาสร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนะคะ โอเค แล้วเราไปออกตามพีกันนะคะ ไปท่าหนึ่งท่าหนึ่งก็นานๆ แต่ว่าใส่ energy มันๆ
เอา
พี่เล็กบอกออกกำลังกายด้วยกันค่ะไปอีก
ไป
อะไรนะ ลดไขมันได้ กล้ามเนื้อมาชัด ใช่ กล้ามเนื้อจะมาชัดนะคะ กล้ามเนื้อจริงๆมันอยู่ในร่างกายเราอะเยอะอยู่แล้ว เอ้ย มันมีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว แต่เราต้องไปทำให้มันมากขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นโดยการที่ลีนไขมันออกไปนะคะ
ไป ไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คอจะหักก่อน ไป ไป
เพลงมันเบาไปเหรอ เพลงเบาไป
แขนตั้งฉากนะครับ การ์ดจะตก แขนตั้งฉากการ์ดจะตก อ่า
เฮ้ย
เก่งหน้าท้องตลอดเวลา
เอเนจีหน่อยเฮ้ย
อ่ะต่อไปยกแขนขึ้นนะต่อไปยกแขนขึ้นนะ
อ่ะไป
สาม สองหนึ่งอ่ะยกแขนขึ้น ตรงนี้เก่งหน้าท้องจะได้ช่วงเอวนะอ๋อ
ไม่ค่อยตืดเลยเนาะ
เพียงไหลเรื่อยๆ อ่ะเอามาช่วงอกแล้วค่อยๆงอแขน สาม สองหนึ่ง ไป ไป อ่ะฮะ อ่ะเปลี่ยน
ฮะ
เออ
นี่เหรอ
ข้างๆกันไปอย่างนี้เออเออ
นี่เหรออ๋อ
เออ เออ ไป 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 เก่งหน้าท้องไหมครับท่านี้ช่วยเรื่องต้นขาด้วย หัวไหล่ด้วยแขนด้วย เหวี่ยงแรงๆเหวี่ยงแรงๆอืมเหวี่ยงแรงๆเอ้าเหวี่ยงแรงๆเหวี่ยงแรงๆเหวี่ยงแรงๆ ฮู้ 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 ฮู้
เหมือนเจียวเรือเลย
เอาเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง เออวิ่งแรงวิ่งแรง เก่งหน้าท้องมาตลอด มันจะเจ็บปวดมาก
เฮ้ย นี่
อ้าวเปลี่ยนมาข้างหน้า เก่งหน้าท้องไว้เก่งหน้าท้องไว้เยอะ เก่งหน้าท้องไว้
เดี๋ยวบอก
ทำแรงๆ เอาไวขึ้นหน่อยแข็งแรงหน่อย
แล้วจังหวะ ไวไว
แขนตรงแขนตรง
เราทำท่าเทรดอย่างนี้แหละ
แขนตรง แขนตรง แขนตรงนั่น เก่งหน้าท้องไว้ แขนตรงเก่งหน้าท้องไว้ อ่าพ่อ
โอ้ยโดนมาก โดนมากเลยค่ะ
ยังไง ยังไง
ไป
เจ็บไหม เจ็บนะ มือเท้าเอว
อ่ะ ไงต่อ
ไป เร่งเร่งเร่ง เก่งอันนี้เก่งหน้าท้องไว้โดนนะโดนนะบอกเลย เอาแรงกว่านี้หน่อย เก่งหน้าท้องไว้หนักแน่นทุกท่า
เหวี่ยงเหวี่ยงแขนป่ะเดี๋ยวเหวี่ยงมานะที่เอาขาไปแตะข้างหลังอะ
ยังไงนะ ไม่เอาทำไม่เป็น
ก็อย่างนี้ไงข้างนี้ก็ข้างนึง
เปลี่ยนท่า
ไป
อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับผม
เหมือนเราเต้นแบบอ่ะเราเต้นไปด้วย
จริงๆท่านี้มันต้องใส่ความ energy เข้าไปด้วย แข็งแรง
ทำยังไง
เฮ้ย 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 แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเออ อย่าแกว่งแขนเนี่ยเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะ
เหรอตึงๆเหรอ
ต้องกระจับกระเฉง ฉับเฉง ฉับเฉงเออ มาต่อไปเป็นคลาสมวยนะครับผม อ่ะพร้อมต่อไปจะเป็นท่าต่อย
อ่ะ
อ่ะ เราจะเริ่มจากขวาก่อนแล้วก็ซ้าย
ตั้งการนะ
ขวาหยุด ขวา
ขยับใกล้ๆไม่ได้ยิน
หยุด มาเริ่ม ขวาหยุด ขวา
อ่ะ
หยุดเอา เอาใหม่เอาใหม่ ขวา หยุดทำไมมันช้ากว่าเดิมวะ หยุด ขวา หยุดอ้าวขวาซ้ายขวาหยุดขวาซ้ายขวาหยุดขวาซ้ายขวาหยุด อ่าเร็วขึ้น ไม่ใช่เร็วขึ้นแรงขึ้น ขวาซ้ายขวา ใส่ไปเต็มเหนียว แรงสุดๆสุดแรงเกิน ขวาซ้ายขวา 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 เฮ้ย เปลี่ยนทาง ซ้าย สาม ซ้าย ซ้าย
เอา
เอาซ้ายแล้วก็หยุดหยุด ซ้าย หยุด ซ้ายขวาซ้ายหยุดซ้ายขวาซ้ายหยุด ขวาซ้ายหยุดซ้ายขวาซ้ายหยุด
สวัสดีค่ะ
ขวาซ้ายหยุด เออ เอา เพิ่มความแรงเข้าไป ซ้ายขวา หยุดซ้าย โฟกัสที่ตรงหน้าโฟกัสหาจุดโฟกัสที่โทรศัพท์อ่ะ ขวาไปแรงๆสุดแรงเกิด เอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยอ่ะพอ ต่อไป เราจะอัปเปอร์คัตไปทางขวา เก้าหนึ่งเก้า uppercut พร้อมไหม
อ่ะโอเคไป
ไปเก้าหนึ่งเก้า uppercut ก้าวซ้าย
เอาประคัดอย่างนี้เหรอไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อ่ะ เออ ผิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยงงกับคำ uppercut อยู่
มีข้างหน้าแนนก่อน
บิดเท้าบิดเท้า บิดเท้า
เพลงมันช้าไปอ่ะ
เออเรื่อยๆได้ เพลงช้าแต่เหนื่อยนะบอกให้ อ่า อ่าเราจะเพิ่มเป็นสี่จังหวะนะจากหนึ่งจังหวะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะซ้ายขวาซ้าย
สวัสดีค่ะน่าจะเป็นพี่เข็มหรือเปล่า
ขวาซ้ายขวา
ใช่พี่เข็มสวัสดีค่ะ แล้วใครอีก ปนัดดาสวัสดีค่ะพี่ปนัดดา
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยมา
ขวาซ้าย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 ขวา ซ้ายขวาซ้าย
เดี๋ยวเขาพ้นจากตรงนี้ไม่ได้หรอก
เหนื่อยแล้ว
ไปต่อเดี๋ยวมันมันตาแดงบ้างว่าพี่ตามแดงบ้างป่ะ ต่อไปพี่มาตามแดงบ้าง ฮุบ ฮุบ
โอ้ยแนะนำไม่ท่ายากแยะ
เวียง เหมือนเต้นแล้วเต้นระบำไปนะทุกคนมีความสุขกับมันไป เฮ้เฮ้ เปลี่ยน ถูก เตรียมตัว ยกมือขึ้น เรียกไปสลับไป
โอ้โห
หุ้ย หุ้ย ไป
ชัว
หลัง ข้างล่าง ข้างหน้า ไป
ไปนี่ไปไหนก่อน
เป็นไงเหงื่อไหม
เหนื่อยอยู่แล้ว
ต่อไปสามเหลี่ยม แล้วลูกเป็นเอว ไม่เห็นดี ซ้ายขวา ซ้ายขวาลง ซ้ายขวาลงไม่เห็นดีซ้ายลงไปหลังมา เฮ้ยเฮ้ย เด้งพุงเยอะๆนะคะ เปลี่ยน เน้นพุง เน้นพุง ใส่เยอะๆ แต่ได้น่ารัก เฮ้ย ต่อไปเราจะเรียกไว้นะ ไป เอายัง สองมือ ได้ทั้งตัวแน่แขนเขินไปได้หมด
กระดูกลั่นก๊อบก๊อบก๊อบเลย
เด้งพุงเยอะ แม่จีนแม่จีน อู้ชงแจ ดี ย่อต้องย่อลงก่อน เออ
อ่าคูดาว คูดาว แขนขึ้น แอคท่าสวยๆไปทีนึงหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม สวยๆหนึ่งกลุ่มอ่าเอาแขนลง
ไม่ต่อ
เอาขึ้นใหม่ โพสท่าสวยๆไปทีนึงหนึ่งกลุ่ม เอาลง อีกทีนึงหายใจเข้าลึกๆครั้งสุดท้ายโพสท่าสวยๆไปเลิศๆ เอามือลง อ่ะ ยืดแขนไปข้างหน้า ไปทางซ้าย ถอยขาหลังลง ยืด ยืดแขนออกไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆอ่าเปลี่ยนทาง นี้ อ่าเท้าเท้าหลังถอยเท้าหลังถอย
ข้างหน้ากูถอยไว้ไกลแหละ
เท้าข้างหน้าไป แน่เลื่อนไปข้างหน้านะ หายใจเข้าลึกๆมา
เฮ้ยเอา เปลี่ยน
อืมอืมอืม
เฮ้ย
สะบัดมือ ไป
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะเดย์สาม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะแรงๆ
บรานุภาพของโปรตีนนี้ ก็โปรตีนนี่ฮะก็ดูดูเหงื่อนิชานี่ฮะ แบบว่าเหงื่อเยอะมาก
วรนิตนะคะวรนิตจิตแจ่มใส
สำหรับใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับสักวันละห้านาทีก็โอเคนะอย่างน้อยให้เราได้ขยับตัวที่มันมากกว่าเดินกว่าวิ่งกว่าทำงาน
ใช่แล้วก็กินโปรตีนให้ถึง กินน้ำให้ถึงนะคะรับรองว่ามันก็ดีแน่นอนนะคะสุขภาพดีระบบภายในเราดีมันก็จะส่งผลให้สุขภาพเราดีแล้วก็หุ่นดีตามมานะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะราตรีสวัสดิ์เอ้ยไม่ใช่
อรุณสวัสดิ์เออพักกินข้าวอร่อยๆนะครับ
ค่ะ เอาไม่ปิดให้นะ